ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คุยแซ่บโชว์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับกันแต่ต้นสัปดาห์แบบนี้กับเราสองคนที่คุยแซ่บโชว์วันนี้พีเคแล้วก็ตั๊กแตนรายงานตัว
ใช่แล้วค่ะ ข่าวแรกเป็นข่าวของคู่รักมาราธอนอย่างผู้จัดละครคนเก่งนะคะ ก็คือคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์นะคะ แล้วก็นักแสดงหนุ่มมาวินทวีผลนะคะ
ครับผม
จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างเป็นทางการนะคะ หลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 10 ป
นี่คือีพิธีการก็ตามนั่นแหละไทยจีนเจ้าบ่าวยกขบวนหันหมากมาขอเจ้าสาวแต่เช้า
อือหือ อือหือ
ได้เข้าพิธีมั่นหมายสวมแหวนให้กันและมีพิธียกน้ำชาพิธีรดน้ำสังอีกโดยเรียกว่าชื่นมื่นมากทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติที่มากันอย่างมากมายนะคะ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมถึงทีมเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ยกกันมาชุดใหญ่มากนะคะ แล้วก็คู่บ่าวสาวที่งานเช้าวันนี้สวยหล่อเหมาะสมกันมากจริงๆอือหือ
และเขาบอกว่าแค่ครึ่งเช้าเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยนะก็มีมูลค่าในการจัดงานกว่าครึ่งล้านบาทแล้ว
โอ้โห แค่ชุดเจ้าสาวก็ครึ่งล้านไปแล้วนะ
อลังการไปแล้วว่าอ่ะแต่อีกหนึ่ง
อือหือ
ครับดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกริ่งนะครับ